สวัสดีครับ ต่อจากนี้ไปท่านจะได้พบกับมิติใหม่ของธุรกิจที่จะร้อนแรงที่สุดในทศวรรษนี้ ด้วยการผนวกธุรกิจเติมเงินมือถือ เข้ากับนวัตกรรมทางเทคโนโลยี ไอ ที เอส การเติมเงินที่ทันสมัยที่สุดในโลก ผสมผสานกับกลยุทธ์ทางการตลาด ที่ออกแบบการรับรายได้แบบเครือข่าย ส่งผลให้สามารถเปลี่ยนรายจ่ายประจำของท่าน ให้กลับมาเป็นรายได้หลักแสนหลักล้านต่อเดือน และรายจ่ายประจำของท่านคืออะไร ไม่ว่าวันนี้ท่านจะใช้โทรศัพท์มือถือเครือข่ายใด เอ ไอ เอส ดี แท็ก หรือว่า True Move สิ่งที่ทุกท่านหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือ ท่านจะต้องเติมเงินมือถือ จากข้อมูลปัจจุบัน มีผู้ใช้โทรศัพท์มือถือระบบเติมเงินทุกเครือข่าย รวมกันประมาณ เก้าสิบ ล้านเลขหมาย โดยค่าเฉลี่ยแต่ละเลขหมาย จะมีการเติมเงิน สี่ร้อย บาทต่อเดือน นั่นหมายถึงทุกเดือน ผู้ใช้โทรศัพท์จะเติมเงินรวมทั้งสิ้นประมาณ สามหมื่นหกพัน ล้านบาท ผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นในธุรกิจการเติมเงิน มาจากส่วนลดที่ทาง เอ ไอ เอส ดี แท็ก และ True Move จ่ายคืนให้กับผู้ที่ทำธุรกิจรับเติมเงิน โดยเฉลี่ยแล้ว สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และจากตัวเลขดังกล่าว เมื่อนำยอดการเติมเงินเดือนละ สามหมื่นหกพัน ล้านบาท มาคูณด้วย สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จะมีผลประโยชน์ที่มีมูลค่าประมาณ หนึ่ง พันสองร้อยหกสิบ ล้านบาทต่อเดือน ซึ่งผลประโยชน์เหล่านี้ตกอยู่กับผู้ที่ทำธุรกิจรับเติมเงินเท่านั้น เราในฐานะผู้ใช้บริการไม่เคยได้รับอะไรคืนมาเลย ความแตกต่างระหว่างการเติมเงินมือถือแบบทั่วไป กับการเติมเงินผ่าน Top Up to Rich ก็คือ ในอดีต ท่านเคยเติมเงินที่ร้านสะดวกซื้อ ตู้ เอ ที เอ็ม ตู้เติมเงินหยอดเหรียญ หรือร้านรับเติมเงินออนไลน์ทั่วไป ท่านต้องเดินกลับบ้านมือเปล่า จ่ายทิ้งทุกเดือน ไม่เคยได้รับผลตอบแทนอะไรคืนมาเลย วันนี้เมื่อท่านมาเข้าร่วมธุรกิจกับ Top Up to Rich ท่านสามารถเติมเงินโดยใช้มือถือของตัวท่านเอง หรือเติมผ่านทางอินเทอร์เน็ต ซึ่งจะทำให้ท่านได้พบกับอิสรภาพทางด้านการเงิน และเวลาอย่างแท้จริง Top Up to Rich เป็นเคาน์เตอร์เซอร์วิสแบบ mobile และออนไลน์ เป็นนวัตกรรมทางเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด ที่สามารถเปลี่ยนมือถือธรรมดาธรรมดา จอขาวดำ หรือมือถือแบบสมาร์ทโฟน รวมถึงคอมพิวเตอร์ของท่าน ให้กลายเป็นเคาน์เตอร์เซอร์วิสส่วนตัว ที่จะสร้างความสะดวกสบายในการเติมเงินมือถือ ช่วยให้ท่านประหยัดเวลา และค่าเดินทางที่จะไปยังจุดรับเติมเงิน และที่สำคัญ สามารถเปลี่ยนรายจ่ายของท่านให้กลับมาเป็นรายได้หลักแสนหลักล้านต่อเดือนได้อย่างง่ายดาย ถ้าจะพูดถึงธุรกิจรับเติมเงิน สิ่งที่ท่านพบเห็นในปัจจุบันก็คือ ตู้เติมเงินหยอดเหรียญ ซึ่งท่านจะต้องใช้เงินลงทุนประมาณ สามถึงห้าหมื่น บาทต่อตู้ หรือถ้าท่านไปซื้อแฟรนไชส์เคาน์เตอร์เซอร์วิสท่านก็ใช้เงินลงทุนหลักแสน ซึ่งธุรกิจเหล่านั้น ท่านจะได้รับผลประโยชน์แบบชั้นเดียว ก็คือรายได้ที่เกิดจากการรับเติมเงินให้ลูกค้า โดยท่านจะได้รับผลประโยชน์เป็นส่วนลดที่มาจากบริษัทมือถือประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หากท่านต้องการรายได้เดือนละ หนึ่งแสน บาท ท่านจะต้องเติมเงินให้ลูกค้าถึงเดือนละ สองจุดแปด ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งท่านก็คงคิดว่ามันคงเป็นไปได้ยาก แต่สำหรับการเริ่มต้นธุรกิจ Top Up to Rich นั้นง่ายมาก เพราะ Top Up to Rich เป็นแฟรนไชส์ส่วนบุคคลที่ใช้เงินลงทุนที่ต่ำมาก คือเริ่มต้นเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้น และเป็นการลงทุนครั้งเดียวตลอดชีพ ไม่มีค่าธรรมเนียมรายเดือน หรือค่าต่ออายุรายปี ทำให้ท่านไม่ต้องกังวลกับงบประมาณ ที่จะบานปลายเหมือนกับการลงทุนในธุรกิจอื่นๆ เมื่อท่านซื้อแฟรนไชส์แล้ว ระบบจะสร้างกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์เรียกว่า e-wallet ขึ้นมาผูกติดกับเบอร์โทรศัพท์มือถือที่ท่านนำมาลงทะเบียน ท่านสามารถใช้เบอร์โทรศัพท์ที่เป็นระบบเติมเงิน หรือระบบรายเดือนที่ใช้งานอยู่มาลงทะเบียน ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เอส ดี แท็ก True Move Cat ซี ดี เอ็ม เอ หรือ ที โอ ที โดยกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์นี้จะมีไว้ใช้สำหรับการเติมเงินมือถือ ในอดีต ท่านเติมเงินผ่านตู้เติมเงินหยอดเหรียญ สิ่งที่ท่านต้องทำก็คือ เดินไปที่ตู้เติมเงิน แล้วกดปุ่มต่างๆบนหน้าเครื่อง ท่านต้องกดเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านจะเติม จากนั้นกดเลือกเครือข่ายโทรศัพท์ และใส่จำนวนเงินที่ต้องการเติม หน้าจอก็จะปรากฏข้อความจำนวนเงินที่ท่านจะต้องหยอดเข้าไปในตู้ โดยปกติ ท่านจะเสียค่าบริการครั้งละสามบาท เพื่อแลกกับความสะดวกสบายที่ได้รับ สำหรับระบบการเติมเงินมือถือผ่านทางโทรศัพท์ของ Top Up to Rich นั้น ง่ายและสะดวกสบายกว่ามาก ถ้าเป็นโทรศัพท์ธรรมดา ท่านสามารถพิมพ์คำสั่งผ่านระบบ เอส เอ็ม เอส ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพียงแค่พิมพ์หมายเลขโทรศัพท์ที่ต้องการเติม แล้วใส่จุดตามด้วยรหัสเครือข่าย ซึ่งถ้าเป็น เอ ไอ เอส ก็ใส่เลขหนึ่ง ถ้าเป็น ดี แท็ก ก็ใส่เลขสอง True Move ก็ใส่เลขสาม หรือ True Move H ก็ใส่เลขสี่ แล้วใส่จุด และตามด้วยจำนวนเงิน ดังเช่นตัวอย่างที่แสดง จากนั้นก็ส่งไปที่หมายเลข ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก แปด หก ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ ถึง ห้า เจ็ด เก้า เก้า ซึ่งเป็นหมายเลขระบบเติมเงินของ Top Up to Rich เพียงเท่านี้ ระบบจะเชื่อมต่อไปยังเครือข่ายมือถือ และจะเติมให้ท่านแบบอัตโนมัติ ท่านจะได้รับข้อความตอบกลับจาก เอ ไอ เอส ดี แท็ก หรือ True Move ว่าเติมเงินสำเร็จ หรือท่านสามารถเลือกใช้วิธีการโทรเติมเงินแบบอัตโนมัติ โดยกดหมายเลข ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด ศูนย์ เก้า หก ห้า ศูนย์ ถึง เก้า หก ห้า เก้า แล้วโทรออก สัญญาณจะติดหนึ่งครั้ง และระบบจะตัดสายเอง ท่านก็จะได้รับการเติมเงิน หนึ่งร้อย บาทอัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องเสียค่าบริการใดๆทั้งสิ้น แต่ถ้าท่านใช้โทรศัพท์ที่เป็นสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad หรือ Android หรือมือถือที่เชื่อมต่อระบบ จี พี อาร์ เอส ได้ รวมทั้งทางระบบอินเทอร์เน็ตผ่านคอมพิวเตอร์ ท่านเพียงเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท topup2rich ดอท คอม ก็สามารถทำรายการต่างๆได้อย่างสะดวกสบาย โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ต่อไปจะพูดถึงผลประโยชน์ต่างๆในธุรกิจ Top Up to Rich โดยปกติเมื่อมีการคิดค้นสิ่งประดิษฐ์หรือนวัตกรรมขึ้นมาใหม่ เจ้าของผลงานหรือผลิตภัณฑ์นั้น สามารถที่จะขายผลิตภัณฑ์ออกไปด้วยการจ้างเซลล์มาขาย และเมื่อได้กำไรจากการขาย ก็จะนำรายได้นั้นมาจ่ายเป็นเงินค่าจ้าง เงินเดือน หรือคอมมิชชั่นให้กับเซลล์ คนที่ร่ำรวยก็คือผู้ที่คิดค้น และเป็นเจ้าของสิ่งประดิษฐ์เหล่านั้น เช่นเช่นเดียวกับบิลเกตที่คิดค้น Microsoft Windows ที่คอมพิวเตอร์ทุกเครื่อง จะต้องซื้อลิขสิทธิ์มาติดตั้งเพื่อใช้งาน แต่แนวความคิดของผู้บริหาร Top Up to Rich ก็คือ เทคโนโลยี ITS ซึ่งเป็นนวัตกรรมทางเทคโนโลยีที่บริษัทสร้างขึ้น น่าจะสร้างคุณประโยชน์ให้กับมนุษยชาติได้มากกว่านั้น จึงเลือกที่จะใช้วิธีการเชิญชวนผู้ที่ใช้โทรศัพท์มือถือทุกคน ที่ต้องเติมเงินมาร่วมเป็นหุ้นส่วนกับบริษัท โดยมาทำการตลาดร่วมกัน ด้วยการใช้วิธีการทางการตลาดแบบ Viral Marketing หรือปากต่อปาก ในการแนะนำโอกาสทางธุรกิจต่อๆกันไป เมื่อเทคโนโลยี ITS ได้ถูกขายออกไป รายได้ที่เกิดขึ้น แทนที่จะนำไปจ่ายให้กับเซลล์ และผลประโยชน์ส่วนใหญ่จะตกอยู่กับบริษัท ก็ถูกนำกลับมาจ่ายให้กับผู้ที่เข้าร่วมธุรกิจ ร่วมทำการตลาดกับบริษัท โดยกำหนดการแบ่งปันผลประโยชน์ในรูปแบบเครือข่าย ที่มีความโปร่งใสและยุติธรรม ซึ่งแบ่งออกเป็นสองส่วนคือ ส่วนแรกเป็นผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการขายลิขสิทธิ์แฟรนไชส์และส่วนที่สองมาจากการเติมเงินของสมาชิกในเครือข่าย รายได้ข้อแรกคือแฟรนไชส์โบนัสหรือโบนัสขยายแฟรนไชส์เมื่อได้ได้ทำการแนะนำและขายลิขสิทธิ์แฟรนไชส์ให้กับผู้ที่ต้องการใช้ระบบ ITS เป็นเครื่องมืออำนวยความสะดวกในการเติมเงินมือถือ รวมถึงสิทธิ์ในการเข้าร่วมเป็นหุ้นส่วนทางการตลาดกับบริษัท ท่านจะได้รับแฟรนไชส์โบนัส สองร้อย บาท ซึ่งท่านสามารถแนะนำออกไปได้ไม่จำกัดจำนวน รายได้ข้อสองคือ Royalty Bonus หรือโบนัสลิขสิทธิ์ ด้วยแนวคิดที่ว่าทุกแฟรนไชส์ที่ท่านเป็นผู้แนะนำนั้น ถือว่านั่นคือหยาดเหงื่อและผลงานของท่าน ท่านควรที่จะได้รับผลประโยชน์ที่เกิดจากการขยายเครือข่ายไปจนตลอดชีวิต เพราะนั่นคือลิขสิทธิ์ของท่าน โดยโบนัสข้อนี้กำหนดว่าทุกๆรหัสที่เกิดขึ้นจะมีค่าเท่ากับ สามร้อยห้าสิบ อาร์ วี หรือ Royalty Value โดยโครงสร้างของเครือข่ายจะเป็นแบบ binary สองสายงาน ท่านมีสิทธิ์ที่จะได้รับโบนัสข้อนี้ก็ต่อเมื่อท่านได้ทำการแนะนำสมาชิกใหม่ โดยวางไว้ด้านซ้ายหนึ่งคนและขวาหนึ่งคน เพียงเท่านี้ท่านก็จะเข้าสู่ Leader Club และมีสิทธิ์รับรายได้ข้อนี้ตลอดไป โดยไม่ต้องรักษายอดใดๆทั้งสิ้น โดยธรรมชาติของแผนแบบ binary จะเกิดองค์กรที่เป็นขาอ่อนและขาแข็ง การคำนวณโบนัสเพื่อให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดต่อสมาชิกในขณะที่ไม่เกิดการ overpay ของการจ่ายผลประโยชน์ อันจะทำให้บริษัทเกิดการขาดทุน จึงคำนวณคะแนน balance สูงสุดที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย อาร์ วี ต่อวัน ระบบจะนำคะแนนขาอ่อนมาคูณด้วย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ท่านสามารถมีรายได้สูงสุดต่อวันเท่ากับ สี่พันสองร้อย บาท หรือ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน บาทต่อเดือน เมื่อระบบคำนวณคะแนนเรียบร้อยแล้ว คะแนนที่ถูกคำนวณแล้วจะถูกตัดไป ส่วนคะแนนที่เหลืออยู่ก็จะถูกเก็บไว้คำนวณในวันต่อไป โดยระบบจะคำนวณทุกวัน ตัดยอดทุกเที่ยงคืน และโอนโบนัสเข้า e-wallet ของท่านทันที ท่านสามารถนำเงินใน e-wallet มาใช้ในการเติมเงินมือถือ หรือหากท่านต้องการเบิกเป็นเงินสด ท่านสามารถเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท topup2rich ดอท คอม จากนั้นล็อกอินเข้าไปในระบบด้วยรหัสสมาชิกและรหัสผ่าน ท่านสามารถไปที่เมนูการโอนเงินเข้าบัญชี และทำการป้อนจำนวนเงินที่ท่านต้องการเบิก จากนั้นระบบจะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้ และท่านสามารถไปถอนเงินจากบัญชีธนาคารของท่านได้หลังจาก สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น ในวันถัดไป จะเห็นว่ารายได้ทั้งสองข้อนี้เป็นรายได้ที่เกิดจากสมาชิกได้มีส่วนร่วมในการขายลิขสิทธิ์เทคโนโลยี ITS และสร้างเครือข่ายของคนที่ใช้โทรศัพท์มือถือที่จำเป็นจะต้องเติมเงิน ท่านคงเห็นแล้วว่าธุรกิจ Top Up to Rich นั้นสามารถรองรับผู้คนจำนวนมากมายที่ใช้โทรศัพท์มือถือทั้งประเทศ สำหรับรายได้ข้อที่สามซึ่งเป็นรายได้ที่น่ามหัศจรรย์มาก เป็นรายได้ที่เกิดจากการเติมเงินของสมาชิกในเครือข่าย เรียกว่า Transaction Bonus หรือโบนัสทำรายการ อย่างที่ได้กล่าวไว้ว่า คนที่ใช้มือถือทุกคนต้องเติมเงิน แต่โดยข้อเท็จจริง คนทุกคนเติมเงินไม่เท่ากัน บางคนเติมน้อย บางคนเติมมาก Top Up to Rich กำหนดว่า คุณสมบัติของผู้ที่จะมีสิทธิ์รับโบนัสข้อนี้ก็คือ แค่ท่านเติมเงินมือถือให้กับตนเองขั้นต่ำเพียงแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้น ท่านก็มีสิทธิ์จะรับโบนัสข้อนี้ ซึ่งเป็นโบนัสที่ไร้ขีดจำกัด ที่เกิดจากการเติมเงินของสมาชิกในเครือข่ายภายใต้สายงานของท่านลึกเจ็ดชั้น การจัดเรียงผังองค์กรจะเป็นแบบ Uni-Level โดยที่แต่ละชั้นสามารถจุคนได้ไม่จำกัดจำนวน คนที่ท่านเป็นผู้แนะนำโดยตรง ซึ่งเป็นลูกจะถูกจัดเรียงอยู่ในชั้นที่หนึ่งของท่าน เมื่อลูกไปแนะนำต่อเป็นหลาน หลานจะถูกเรียงอยู่ในชั้นที่สองของท่าน และเมื่อหลานไปแนะนำเหลน เหลนก็จะถูกเรียงอยู่ในชั้นที่สามของท่าน เป็นเช่นนี้ไปจนครบเจ็ดชั้น นั่นหมายถึงท่านสามารถมีลูกกี่คนก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าท่านต้องการมีรายได้มากแค่ไหน ผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นมาจากทุกๆยอดการเติมเงินของสมาชิก บริษัทจะได้ส่วนลดคืนมาจาก เอ ไอ เอส ดี แท็ก และ TrueMove เฉลี่ยแล้วประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ บริษัทจะนำเงินส่วนลดที่ได้รับมานี้ กลับมาจ่ายเป็นโบนัสให้กับสมาชิก โดยจ่ายคืนกลับมา สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะแบ่งจ่ายเป็นชั้นๆ โดยจ่ายให้ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ จำนวน เจ็ด ชั้น บริษัทยังคงเหลือส่วนต่างอีกประมาณ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะเห็นว่าบริษัทสามารถแบ่งจ่ายได้โดยไม่เกิดการ overpay และบริษัทยังคงมีส่วนต่างที่จะนำไปพัฒนาระบบเพื่อรองรับการเติบโตของธุรกิจ ลองมาดูตัวเลขคร่าวๆของรายได้ข้อนี้ โดยสมมุติว่าทุกคนมีการแนะนำแฟรนไชส์ออกไปคนละสิบคน จะเห็นว่าเมื่อเครือข่ายขยายไปจนถึงชั้นที่เจ็ด และเพียงแค่ทุกคนเติมเงินมือถือผ่าน Top Up to Rich คนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น ด้วยอัตรา ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ทั้งเจ็ดชั้น จะทำให้ท่านมีรายได้สูงถึงเดือนละ สามจุดสาม ล้านบาท และนี่เป็นรายได้ที่เป็น Passive Income ของจริง ที่ท่านจะได้ตลอดไปทุกเดือนตราบเท่าที่ทุกคนยังคงเติมเงินทุกเดือน หากเดือนใดไม่ได้เติมหรือลืมเติม เดือนนั้นก็จะไม่ได้รับผลประโยชน์โบนัสข้อนี้ แต่ไม่ได้ถูกตัดสิทธิ์จากการเป็นสมาชิก ด้วยระบบนี้ท่านไม่จำเป็นต้องโทรไปบอกใครให้เติมเงินมือถือเลย เพราะหากใครไม่เติมเดือนนั้นเขาก็จะไม่ได้รับรายได้ข้อนี้นั่นเอง นี่เป็นธุรกิจเดียวที่ท่านไม่ต้องโทรไปปิดยอด downline เพื่อให้ซื้อสินค้าทุกสิ้นเดือน ไม่ต้องตื้อง้อขอขายเหมือนธุรกิจขายตรงที่เคยทำมาในอดีตอีกต่อไป Transaction Bonus จะถูกคำนวณจ่ายเป็นรายเดือน เนื่องจากโดยธรรมชาติ คนเราเติมเงินไม่พร้อมกัน จะเติมก็ต่อเมื่อเงินในมือถือหมด ดังนั้นระบบจะเริ่มสะสมยอดการเติมเงินตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ไปจนถึงเที่ยงคืนวันที่ ยี่สิบแปด ของเดือนถัดไป ซึ่งท่านสามารถเติมครั้งละเท่าไหร่ก็ได้ ขอให้มียอดเติมเงินขั้นต่ำ หนึ่งร้อย บาทในระยะเวลา หนึ่ง เดือน และโบนัสจะโอนเข้า e-wallet ของท่านในวันที่ สิบห้า ของเดือนถัดไป สิ่งสำคัญที่สุดในธุรกิจนี้ก็คือท่านไม่ต้องซื้อสินค้าแม้แต่ชิ้นเดียว ไม่ต้องจ่ายเงินมากกว่าที่เคยจ่ายในแต่ละเดือน ไม่มีการรักษายอดรายเดือน ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องแบกสินค้า ไม่ต้องขายสินค้า และไม่ต้องฝืนใจซื้อในสิ่งที่ท่านเอง ก็ไม่ต้องการจะกินหรือจะใช้ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมทุกคนจึงไม่อาจปฏิเสธ Top Up to Rich เพราะนี่เป็นธุรกิจที่ง่ายที่สุด และเป็นธุรกิจที่สามารถดึงดูดผู้คนด้วยตัวมันเอง โดยไม่ต้องใช้ทักษะและความสามารถใดๆทั้งสิ้น เป็นธุรกิจที่ทุกคนสามารถสำเร็จได้ โดยที่ไม่ต้องอาศัยปัจจัยความสามารถส่วนบุคคล แต่ทุกคนสามารถสำเร็จได้ด้วยปัจจัยความจำเป็นขั้นพื้นฐาน Top Up to Rich จึงเป็นธุรกิจที่ถูกออกแบบมาสำหรับคนที่มีศักยภาพน้อยที่สุดก็สามารถสำเร็จได้ แล้วท่านล่ะจะไม่สำเร็จในธุรกิจนี้ได้อย่างไร นอกจากความมั่งคั่งด้านการเงินแล้ว Top Up to Rich ยังคำนึงถึงความมั่นคงของสมาชิกและครอบครัว โดยมีการจัดตั้งกองทุนสวัสดิการเพื่อสมาชิกและครอบครัวขึ้น บริษัทสมทบเงิน จำนวน สอง บาทต่อรหัสมาตั้งเป็นกองทุนรวม และนำเงิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกองทุนรวมมาตั้งเป็นกองทุนสวัสดิการเพื่อสมาชิกและครอบครัว อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นำไปเป็นกองทุนผู้นำ กรณีในเดือนใดที่มีสมาชิกเสียชีวิต ไม่ว่าด้วยเหตุใดก็ตาม บริษัทจะนำเงินครึ่งหนึ่งของกองทุนเพื่อสมาชิกและครอบครัว จ่ายช่วยเหลือให้กับทายาทและครอบครัวของสมาชิกท่านนั้น โดยไม่ถามสาเหตุของการเสียชีวิต หากเดือนใดมีสมาชิกเสียชีวิตมากกว่าหนึ่งราย ก็ให้นำเงินกองทุนนี้มาหารตามจำนวนของผู้เสียชีวิต แต่หากเดือนใดไม่มีใครเสียชีวิตเลย กองทุนก็จะสมทบไปเรื่อยๆ ซึ่งกองทุนก้อนนี้ก็จะเพิ่มทวีมากขึ้น และเชื่อแน่ว่าคงไม่มีใครต้องการเสียชีวิต แต่หากเกิดเหตุการณ์เช่นนี้จริง อย่างน้อย กองทุนก้อนนี้ก็จะได้ช่วยบรรเทาความทุกข์ให้กับครอบครัวของสมาชิกท่านนั้น เงื่อนไขที่สมาชิกจะมีสิทธิ์ได้รับกองทุนข้อนี้ก็คือ สมาชิกจะต้องทำคุณสมบัติ Leader ครับ คือแนะนำซ้ายหนึ่งคนและขวาหนึ่งคนด้วยตนเอง และเติมเงินผ่าน Top Up to Rich ติดต่อกันอย่างน้อยเป็นเวลา หก เดือนก่อนเสียชีวิต สำหรับอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้น จะถูกนำมาตั้งเป็นกองทุนผู้นำ ซึ่งจะมีคณะกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ควบคุมและดูแล เพื่อให้กองทุนข้อนี้เกิดประโยชน์กับสมาชิกโดยตรง นอกจากความมั่งคั่งและความมั่นคงที่มนุษย์เราทุกคนต้องการแล้ว สิ่งที่สำคัญอีกสิ่งหนึ่งก็คือ เกียรติยศ ชื่อเสียง และการยอมรับ Top Up to Rich มีโปรแกรมแห่งความสำเร็จไว้สำหรับทุกคน เรียกว่า Success Club โดยจะมีตำแหน่งแห่งความสำเร็จ สี่ ตำแหน่ง ตำแหน่งแรกคือเจด ในเดือนใดที่ท่านมีรายได้แตะ ห้าหมื่น บาท ท่านจะขึ้นตำแหน่งเจด โดยท่านจะได้รับเชิญจากบริษัทให้ขึ้นรับเข็มเกียรติคุณ และได้รับเชิญให้ไปพักผ่อนท่องเที่ยวฟรี สามวันสองคืนในประเทศ เช่นหัวหิน พัทยา เป็นต้น ตำแหน่งที่สองคือ Ruby ในเดือนใดที่ท่านมีรายได้แตะ หนึ่งแสน บาท คุณจะขึ้นตำแหน่ง Ruby โดยท่านจะได้รับเชิญจากบริษัทให้ขึ้นรับเข็มเกียรติคุณ และได้รับเชิญให้ไปพักผ่อนท่องเที่ยวฟรี ห้า วัน สี่ คืนในประเทศ เช่น ภูเก็ต กระบี่ สมุย เชียงใหม่ เป็นต้น ตำแหน่งที่สามคือ Pearl เมื่อท่านมีรายได้ หนึ่งแสน บาทติดต่อกัน สาม เดือน ท่านจะขึ้นตำแหน่ง Pearl ท่านจะได้รับเชิญจากบริษัทให้ขึ้นรับเข็มเกียรติคุณ และได้รับเชิญให้ไปพักผ่อนท่องเที่ยวฟรียังต่างประเทศ เช่น ฮ่องกง สิงคโปร์ เกาหลี เป็นต้น ตำแหน่งที่สี่คือ Emerald เมื่อท่านมีรายได้ หนึ่งแสน บาทติดต่อกัน หก เดือน ท่านจะขึ้นตำแหน่ง Emerald ท่านจะได้รับเชิญจากบริษัทให้ขึ้นรับเข็มเกียรติคุณ และได้รับเชิญให้ไปพักผ่อนท่องเที่ยวฟรียังต่างประเทศ เช่น ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย มาลดีฟ เป็นต้น สิ่งที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นก็คือ เกียรติยศและรางวัลอันทรงคุณค่า ในฐานะผู้นำที่ได้แบ่งปันโอกาสและช่วยเหลือทีมงานให้ประสบความสำเร็จ ท่านจะได้ก้าวสู่ Diamond Club โดยมีตำแหน่งอยู่ สาม ตำแหน่งคือ Blue Diamond เมื่อท่านได้ช่วยเหลือสนับสนุนให้ทีมงาน ที่ท่านเป็นผู้แนะนำตรงได้ประสบความสำเร็จเป็น Emerald สองคน Black Diamond เมื่อท่านได้ช่วยเหลือสนับสนุนให้ทีมงาน ที่ท่านเป็นผู้แนะนำตรงได้ประสบความสำเร็จเป็น Emerald ห้า คน Crown Diamond เมื่อท่านได้ช่วยเหลือสนับสนุนให้ทีมงาน ที่ท่านเป็นผู้แนะนำตรงได้ประสบความสำเร็จเป็น Emerald สิบ คน ผู้ที่ดำรงตำแหน่ง Diamond จะได้รับเชิญจากบริษัทเพื่อขึ้นรับเข็มเกียรติคุณ และเสื้อสูทเกียรติยศ และยังจะได้รับเชิญจากบริษัทให้ไปพักผ่อนท่องเที่ยวในประเทศแถบทวีปยุโรปและอเมริกา นอกจากนั้น ผู้ที่ดำรงตำแหน่ง Diamond ยังจะได้รับโบนัส pool ซึ่งเดือนใดก็ตามที่มี Diamond บริษัทจะนำยอดขายทั้งประเทศในเดือนนั้น ตัดมารหัสละ สิบห้า บาท และแบ่งเป็น สาม ส่วนเท่าๆกัน ส่วนแรกให้กับผู้ที่ดำรงตำแหน่ง Blue Diamond นำไปแบ่งเท่าๆกัน ส่วนที่สองให้กับผู้ที่ดำรงตำแหน่ง Black Diamond นำไปแบ่งเท่าๆกัน และส่วนที่สามให้กับผู้ที่ดำรงตำแหน่ง Crown Diamond นำไปแบ่งเท่าๆกัน และสำหรับผู้ที่มีรายได้สะสมเกิน หนึ่งล้านบาทในระยะเวลา ยี่สิบสี่ เดือน นับตั้งแต่เริ่มต้นสมัครร่วมธุรกิจจะเข้าสู่ Millionaire Club หรือสโมสรเงินล้าน ท่านจะได้รับเชิญจากบริษัทขึ้นรับโล่เกียรติยศ และได้รับเชิญให้ไปพักผ่อนท่องเที่ยวต่างประเทศ นี่คือรางวัลและผลตอบแทนที่ Top Up to Rich ได้เตรียมไว้ให้กับท่าน การซื้อลิขสิทธิ์แฟรนไชส์มีด้วยกัน สี่ แบบ ขึ้นอยู่กับการใช้งานจริงของแต่ละท่าน ถ้าปกติท่านเติมเงินมือถือเดือนละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาท ท่านก็เลือกสมัครแบบ Privilege Member หนึ่งรหัส ด้วยเงินเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้น ท่านเพียงแนะนำแฟรนไชส์อย่างน้อย สองคน และเติมเงินผ่าน Top Up to Rich อย่างต่ำเดือนละ หนึ่งร้อย บาท ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะรับรายได้ทุกข้อจากแผนการตลาดตามที่ท่านได้ฟังมาทั้งหมด สำหรับท่านที่เติมเงินเดือนละ สามร้อยถึงหกร้อย บาทต่อเดือน ท่านสามารถเลือกสมัครแบบ Elite Member สาม รหัส ซึ่งใช้เบอร์โทรศัพท์เพียงหนึ่งเบอร์ และเลขที่บัญชีธนาคารหนึ่งบัญชีสำหรับการลงทะเบียน ท่านจะได้รับหมายเลขอินวอยและรหัสผ่านที่ใช้สำหรับลงทะเบียน และเมื่อลงทะเบียนแล้ว ระบบจะสร้างรหัสสมาชิกให้กับท่านสามรหัสต่อกันแบบหนึ่งแตกสองโดยรหัสที่หนึ่งนั้นได้ทำคุณสมบัติในการรับรายได้ข้อสองเรียบร้อยแล้ว เพียงท่านใช้รหัสที่สองและรหัสที่สามในการแนะนำเพื่อให้ทั้งสองรหัสนี้ได้ทำคุณสมบัติในการรับโบนัสลิขสิทธิ์โดยสมบูรณ์ ท่านก็จะมีสิทธิ์ได้รับโบนัสลิขสิทธิ์ตลอดไป และเพียงเติมเงินมือถือขั้นต่ำเดือนละสามร้อยบาท ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับ transaction bonus ลึกเจ็ดชั้น สำหรับท่านที่เติมเงินเดือนละเจ็ดร้อยถึง หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อเดือน ท่านสามารถเลือกสมัครแบบ Superior Member เจ็ด รหัส ซึ่งใช้เบอร์โทรศัพท์เพียงหนึ่งเบอร์ และเลขที่บัญชีธนาคารหนึ่งบัญชีสำหรับการลงทะเบียน เมื่อลงทะเบียนแล้ว ระบบจะสร้างรหัสสมาชิกให้กับท่านเจ็ดรหัส ต่อกันแบบหนึ่งแตกสองแตกสี่โดยรหัสที่หนึ่ง สอง และสามนั้นได้ทำคุณสมบัติในการรับโบนัสลิขสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว เหลือเพียงท่านใช้รหัสที่สี่ ห้า หก และรหัสที่เจ็ดในการแนะนำแฟรนไชส์ออกไป เพื่อให้ทั้งสี่รหัสนี้ได้ทำคุณสมบัติในการรับโบนัสลิขสิทธิ์โดยสมบูรณ์ และท่านเพียงเติมเงินมือถือขั้นต่ำเดือนละเจ็ดร้อยบาท ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับ transaction bonus ลึกเจ็ดชั้น สำหรับท่านที่เติมเงินเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทขึ้นไปต่อเดือน ท่านสามารถเลือกสมัครแบบ Exclusive Member สิบห้า รหัส ซึ่งใช้เบอร์โทรศัพท์เพียงหนึ่งเบอร์ และเลขที่บัญชีธนาคารหนึ่งบัญชีสำหรับการลงทะเบียน เมื่อท่านลงทะเบียนแล้ว ระบบจะสร้างรหัสสมาชิกให้กับท่าน สิบห้า รหัส ต่อกันแบบหนึ่งแตกสองแตกสี่แตกแปดโดยรหัสที่หนึ่งถึงเจ็ดนั้น ได้ทำคุณสมบัติในการรับโบนัสลิขสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว เหลือเพียงท่านใช้รหัสที่แปดถึงรหัสที่สิบห้าในการแนะนำแฟรนไชส์ออกไป เพื่อให้ทั้งแปดรหัสนี้ได้ทำคุณสมบัติในการรับโบนัสลิขสิทธิ์โดยสมบูรณ์ และท่านเพียงเติมเงินมือถือขั้นต่ำเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับ transaction bonus ลึกเจ็ดชั้น ท่านสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม และติดต่อซื้อลิขสิทธิ์แฟรนไชส์กับผู้ที่แนะนำท่าน โดยเตรียมหมายเลขโทรศัพท์มือถือได้ทุกเครือข่าย และหมายเลขบัญชีธนาคารตามที่ทางบริษัทกำหนด เพื่อใช้ในการลงทะเบียน ท่านสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท topup2rich ดอท โค ดอท ที เอช บริษัทได้เตรียมเครื่องมือทางการตลาดให้ท่านใช้ในการสร้างธุรกิจอย่างมีประสิทธิภาพ อาทิเช่น คู่มือดำเนินธุรกิจ โบรชัวร์ เว็บไซต์โปรโมท และสื่อทางการตลาดต่างๆ เพื่อท่านจะได้ทำธุรกิจแบบมืออาชีพ ขอเชิญทุกท่านเข้ามามีส่วนร่วมทางการตลาด ที่จะเติบโตไปพร้อมๆกับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ที่นับวันจะเพิ่มมูลค่ามากขึ้นอย่างไม่มีขีดจำกัด